โอ้ย
ไม่แล้วพี่นิกกี้อาจจะจีบพี่สะแบบรุ่นพี่หนูอย่างเงี้ย
ไม่ได้จีบผมไม่ได้จีบคือมีโซฟาอยู่แล้วก็เพื่อนเขานั่งอยู่ตรงโซฟาโต๊ะอยู่ติดกับผมแล้วก็โกรันก็นั่งข้างเพื่อนเขา
อืม
แล้วผมแค่หย่อนตูดไปนั่งได้ประมาณ2 วิ รันก็พูดปุ๊บหยุด หยุดทำตาหวานอยู่นี้ หยุด โอ้โห กูกลับบ้านเลย
ไม่มันดูชัดเจนมากพี่นิกกี้
ไม่ได้ชัดเจนผมมันตาหวานอยู่แล้ว
ชัดเจนแล้วโอ้โหขอทำท่านะพี่นิกกี้อย่างนี้เลย อย่างนี้เลยแล้วก็เอาหน้าแบบ
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่า
นั่งข้างๆเสร็จแล้วก็แบบทิ้งตัวมานิดนึงแล้วก็ น้องกินไหมกินไหมอย่างนี้อย่างนี้
ไม่ใช่แค่นั่งข้างๆ แค่นั่งข้างๆแล้วก็บอกว่า
เนี่ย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 
ดื่ม
กินนะ
ดื่มเหล้าดื่มเหล้าไหมครับ
หลายรอบด้วย
แค่นี้ แค่นี้หลานบอกแทรกกลางมาเลยหยุดส่งตาหวานใส่เขาเดี๋ยวนี้
อันนี้จริงอันนี้จริง
โอ้ย โอ้ยไม่เคยได้เกิดเลย
ไม่เราจะจีบอะเราดูด้วยดีโห
ไม่ได้จีบไม่ได้จีบเขาเรียกว่านิกกี้นาย friendly
Friendly กับทุกคน
โอ้ย จบแล้ว
เกิน วันนั้นหนูไม่ได้ตั้งด่านไม่ได้ทำอะไรเลยทุกคนหนูอยู่กับเพื่อนหนูด้วยซ้ำ แล้วหนูไม่ได้ทำโทรศัพท์หายด้วย
ลืมไหมเปล่า
ไม่ลืม
ก็ฝากไว้ไงฝาก
ใช่เพราะหนูไม่มีกระเป๋าเลย
เรามี อย่างนี้ด้วยนะ FC มีอย่างนี้ด้วยนะ ลง story กับหนูหน่อย พี่นิกกี้ลง story กับหนู
ขอโทษอาย
ลง story กับหนูหน่อย
อายพี่นิกกี้อายเดี๋ยวหนูนี่อีก
พี่นิกกี้ลง story กับหนูหน่อย
เนี่ยได้ทีเอาใหญ่ได้ทีเอาใหญ่
แล้วผมก็บอกว่าก็ได้ร้านก็ถ่ายสิ ไม่เอาอ่ะจะเอาเครื่องพี่นิกกี้ลง story กับหนูหน่อย หนัก หนักจริง
ไม่รู้จำไม่ได้ จำไม่ได้พี่นิกกี้
เชื่อใคร FC เชื่อใครเชื่อผมหรือเชื่อรัน
หนูไม่เคยเลยแบบพี่นิกกี้ขอถ่าย
หนักมาก
story หน่อยอย่างนี้ไม่เคย
โอ้โหไม่ใช่เขาถ่ายลง story กับหนูหน่อย
นั่นนี่เนี่ยหนูไม่เคยพูดแล้วหนูจะมาพูดวันนั้น
เอาอีกแล้วไม่เคยพูดอีกแล้ว
ถ้าหนูจะถ่ายหนูก็ถ่ายแล้วก็ส่งให้แฟนคลับดูรูปหนูยังไม่ถ่ายกับพี่นิกกี้เลย
อ้าวกลายเป็นพี่เป็นคนโกหกไปอีกแล้ว
อ่ะแฟนคลับจะเชื่อใครล่ะ
กลายเป็นพี่เป็นคนปิ้นป้อนไปอีกแล้ว
เห็นไหมล่ะเขาก็บอกเชื่อหนูเห็นไหมเพราะว่าพฤติกรรมหนูไม่มีหรอกพี่นิกกี้จะแบบพี่นิกกี้ลง story หนูน่ะไม่ใช่แล้ว
น้องบ่าวน้องบ่าว บอกหน่อยใคร เพื่อนพี่จะเป็นพยานนะชื่อแจมอะยังเป็นพยานนะ คุณเป็นพยานนะจะให้พูดอีกไหม
จำไม่ได้อ่ะ จำไม่ได้แต่หนูมั่นใจแต่พฤติกรรมมันไม่เคย
จะให้พูดอีกไหม
พูดอะไร
มีอีกนะ
อะไร
มีอีกนะ
พอเถอะ
จะนั่งกับผมนะ
พอเถอะ
ขึ้นรถอ่ะ
หนูนั่งพื้น
ตอนไม่ก็พี่ให้นั่งพื้นแล้วรันก็บอกว่า ไม่สุภาพบุรุษเลย
เออพี่นิกกี้ต้องลงไปนั่งพื้นแล้วให้หนูนั่งบนเบาะไม่ได้ให้หนูไปนั่งทับกับพี่แจมหนูก็เลยบอกว่า
ไม่ พี่ ไม่ใช่ผมมาให้เขานั่งกับเพื่อนผมเพราะว่าผมอะไม่อยากโดนตัวน้องไม่อยากโดนตัวน้อง
ฟัง ฟัง เห็นไหมพี่นิกกี้ต้องเสียสละเป็นสุภาพบุรุษแล้วหนูก็เลยบอกว่าทำไมไม่ซื้อที่มันมีสักสี่ที่นั่งเผื่อชาวบ้านชาวช่อง
อ้าว ผมมาบอกว่าให้เบาะผมมันใหญ่ผมก็เลยบอกว่ารันไปนั่งกับเพื่อนพี่นั่งคู่กันรันบอกว่าไม่ ทำไม
ใช่ไงพี่นิกกี้ต้องลงไปนั่งพื้นแทนหนูหนูลงไปนั่งที่พื้นเลยหนูจำได้
อะไรแล้ว
เห็นไหมล่ะ
โอ้ย โอ้ย
เห็นไหมล่ะ
เห็นไหม FC บอกเจ้าของรถแท้ๆ
ก็หนูเป็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนนึง แล้วก็เพื่อนพี่นิกกี้อีก เห็นไหมล่ะ
เบิกตัวพยานพยานคือน้องเบ่า
หนูใส่ฟิลเตอร์หนูไม่ได้หน้าแดง
น้องเบ่าเป็นพยาน ถามแม่ไหมแม่เชื่อใคร
ไหน ไม่เชื่อใคร หนูพูดความจริงนะ เห็นไหมล่ะ ลูกแม่เขาไม่เป็นอย่างนั้นหรอก
แน่
จริงหรอหนูเริ่มไม่เชื่อตัวเองเหมือนกันแล้วเนี่ย ฮะ หนูน่าจะพูดว่าพี่นิกกี้ไม่สุภาพบุรุษเลย หนูน่าจะพูดแบบนั้น
บางซาบางซาคุยกับบางซาไหมบางซา ฮะ
เขายังไม่เห็นหนูยังไม่เห็นเขาอยู่เลยพี่นิกกี้
บางซาเนี่ยเขาเข้ามาแชร์ไลฟ์อยู่เนี่ย
หรอ
ใช่
ดูยังไงเนี่ย
บางซาเนี่ย แฟนพันธุ์แท้ตัวจริงและบางซาดูทุกคลิป
อุ๊ย
ดูทุกวันบางซา
เอาดิเขาจะขึ้นปะ
บางซา
อ๋อฟรี เอาน้องไปด้วยได้ไหม
ก็ดู ได้จะเอากี่ใบบอกเลยเดี๋ยวบอกพี่พศให้แต่ว่ารันก็ดูเสร็จแล้วก็แบบเหมือนแบบรีวิวพี่พศหน่อยแล้วกัน
เอาสี่ใบเผื่อแม่ด้วย
โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่แจ้งพี่พศได้ไหมเพราะวันนี้พี่ขอเขาไป7 ใบ
ได้ค่ะ
แต่ว่าพี่พศเขาให้พี่อยู่แล้วแหละ
อืมได้ค่ะขอบคุณค่ะพี่นิกกี้ขอบคุณค่ะ
แต่เดี๋ยวบอกนะเดี๋ยวจะบอกประมาณทุ่มนึงแต่บ้านน้องรันใกล้พารากอนอยู่แล้วป่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
ขอบคุณครับ
ได้จ้ะ
อย่าลืมนะคะ อ๋อนี่ไงมีคนขอมาปะเอาไม่ใช่นี่ไงพี่บังถ้าพี่ไม่ไลฟ์ก็คือขึ้นไม่ได้ใช่ไหม
ประมาณนั้นแหละครับถ้าน้องคุยกับพี่นิกกี้อยู่ไม่เป็นไรครับคุยกับพี่นิกกี้ต่อไปเถอะครับ
ได้ค่ะ
โกมันเท่าไหร่คืออะไรครับ อ๋อบังไม่ถึง เนี่ยผมมาเที่ยวจนอยากแบบ เปิดร้านเองนะเนี่ยแต่ตอนเด็กๆอะเคยเปิดร้านแล้วเจ๊งนะ ตอนเด็กๆอะเคยเปิดร้านแล้วเจ๊งนะหัวเปียกตลอดเวลาชอบสระผมครับ สระทุกวันแล้วเป็นคนไม่ใช้ไดร์อะ ขี้เกียจเป่าอะชอบหัวเปียกอะเย็นดีอะ <coughs> อยากเปิดเป็นแบบเป็นบาร์ฮิปฮอปปะเนี่ย FC
พี่นิกกี้ทำไมหนูชวนพี่นิกกี้ไม่ได้เขาบอกว่าถ้าหนูจะชวนกับพี่นิกกี้คือเหมือนกับว่าเขาจำกัดอายุด้วยอ่ะ
เอาเหรอแสดงว่าพี่โดนข้อจำกัดอยู่ไง
อ้าวเหรอ
แสดงว่าพี่โดนเรื่องอายุดิ
ใช่เหมือนแบบว่า โดนเรื่องจำกัดอายุก็เลยเชิญไม่ได้
เออพี่โดนจำกัดอายุดิรันไม่รู้ทำไงดี ทุกครั้งเลยเวลาที่เข้ามาไลฟ์อะโดนแบบ จำกัดตลอดเลยอะ
เพราะว่าพี่นิกกี้อ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน พี่นิกกี้ไม่ได้ตั้งค่าอายุหรือเปล่าใช่ไหม
เออเดี๋ยวให้น้องบ่าวตั้งให้พรุ่งนี้ทำไม่เป็นอ่ะ
อืม อ๋อพี่นิกกี้ชวนฮาน่าไปยังหนูให้ไลน์ไปแล้วอ่ะ
อ๋อ ชวนแล้วนัดแล้ววันที่20
อู้ ดีงาม
วันที่20ไปถ่ายน้องฮาน่า
อืม
แล้วรันไม่มีเพื่อนเลยเหรอ
มาถึงแล้ว
เพื่อนไลฟ์แต่เห็นรันไลฟ์กับพลอยตั้งนานเมื่อวานอ่ะพี่ดูอยู่
ใช่
ใช่ไหม
หนูไลฟ์คนเดียวหนูเกรงใจเขาเพราะว่าเขาทำงานไลฟ์แบบทำงานเนี่ยพี่นิกกี้
เอาพลอยทำงานเลยเหรอ
เราไปนั่ง ไม่ใช่ คนอื่นอ่ะ
อ๋อแล้วเดี๋ยวพี่แบบเดี๋ยวพี่จะไลฟ์เหมือนพี่เมาส์อ่ะอีกร้านหนึ่งอ่ะมาช่วยพี่ขายป่ะ
ได้
น้องก็ไปแบบ